ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมา สะพานปลาชายเลนนะ ไม่ได้มากันนานนะวันนี้อากาศดีนะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนชมกัน พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวพายเรือกันด้วยนะ น้ำลงนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะ เดินกันเต็มเลย อากาศดีอยู่นะครับ พระจันทร์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกแต่พระจันทร์ขึ้นแล้ว อากาศดีนะครับเพื่อนๆนะพาลูกหลานมาเดินเล่นกันได้นะ สะพานป่าชายเลนนะ ก่อนถึงหาดพีมวายนะ เดี๋ยวบี้จะพาเพื่อนๆไปที่หาดพีมวายด้วยนะครับนะ วันนี้เรามาเลาะริมทะเลกันนะครับ
อืมพระอาทิตย์ตก อาสามไม่มีหลุดมันได้ไม่กี่คน
นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะเพื่อนวันนี้ นี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ก็บางวีไม่ได้มาวิ่งเลยนะน้องชายไม่อยู่ ไม่มีเพื่อนมาวิ่ง ไม่ได้มาเลย ปกติวันธรรมดานะครับก็จะมี พวกพี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายกันเยอะนะที่นี่ นะก็มีเดินมั่งวิ่งมั่งนะ ด้านหน้าเราก็ครับน่าจะเป็นพวกพี่ๆน้องๆที่เขามาออกกำลังกายกันนะ
คือมันไม่อยากอะไรเลยนะอยากนั่งรับลมเฉยๆ
เดินกลับนะเพื่อนนะเดินมาได้หน่อยเดียวเหนื่อย ก็นั่งรับลมเย็นๆนะครับนะก่อนพระอาทิตย์ตกดิน กับบรรยากาศชิลๆสะพานป่าชายเลนนะ อย่างวี่พาเพื่อนๆไปเลาะริมทะเลกันแล้วก็ จะดูจะนั่งตรงไหนกัน นะ นี่ว่าอาทิตย์ วันเบาๆ สะพานป่าชายเลนก็จะอยู่ทางลงหาดพิมพ์ไว้นะเพื่อนนะซ้ายมือนะครับก่อนถึงหาดประมาณสองร้อยเมตรนะ ก็วันนี้วันอาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ พาเด็กๆมาเดินเล่นกันนะ ถึงสะพานสูงแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะกันเลยนะวันนี้
หน่วยงานราชการเขาพูด
พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ที่ริมทะเลนะเดี๋ยวเราไปเลาะกันริมทะเล
ย้ำๆเลยแล้วกันครับ ไปเลือกเอาแล้วกันครับ ขอบคุณนะครับ มีช็อตสวยๆเยอะ
มาถึงทะเลแล้วนะครับนะ หาดแสงจันทร์ระยองนะครับนะนี่ นะแหลมเจริญเราพักไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเบื่อแล้วไปจนเบื่อแล้วนะ มาที่นี่บ้างนะร้านนี้ยังบีเหล่ไว้นานแล้วนะเพื่อนนะ นะกับบรรยากาศดีๆนะครับนะ นี่หาดแสงจันทร์เรา นะครับนะ นี่บรรยากาศดีๆเลย อ่า ดูเมนูกัน แม็กไม่หวานครับ แก้วหนึ่ง นี่นะครับ พี่ก็จัดร้านสวยนะ บางบีแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับนะเลี้ยวซ้ายแยกนางยักษ์มานะครับแล้วก็จะมาเจอนะครับ ก่อนถึงครัวป้าแมวนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวบีพาเพื่อนๆไป ด้านหน้ากันนะครับว่าบรรยากาศจะชิลขนาดไหนนะเพื่อน อ่า ไปไป อืม ชิลเลยนะเพื่อน
ตรงไหนเนี่ย
อ่า นะ ร้านนี้เหล่มานานนะครับนะ มีโอกาสได้ก็ มาลุยกันนะ บรรยากาศชิลสุดเลยนะเพื่อนนะ ก่อน มืดนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นโรงแรมฟอร์จูนนะครับนะ ก็ไม่ได้มากันนานนะครับนะ หาดแสงจันทร์ระยองนะครับนะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆกันแล้วนะครับ วันนี้นะ แล้วก็มาชมบรรยากาศนะ กับร้านกาแฟดีๆนะครับ บางบีเหล่มานานแล้วนะครับ ร้านนี้นะ ว่าจะชวนกันมานั่งหลายรอบแล้วนะครับนะ วันนี้มีโอกาสนะ อากาศดีๆ ลมเย็นสบายๆนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมานะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ สุดชิลนะครับนะ มาแล้วมาแล้วของเจ๊หมูอะไรเนี่ย มัทฉะเหรอ
เออชาเขียว แค่สั่งแค่ชาเขียวเฉย
อ่าแล้วของบี black coffee นะเพื่อนๆ มาแล้วคิมเบอรี่นะวอฟเฟิล ของหวานเราคืนนี้นะครับ ชาเขียว black coffee เออก่อนพระอาทิตย์ จะลับฟ้า นะครับ ที่หาดแสงจันทร์ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วนะครับนะเดี๋ยวบางบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับนะบางบีก็เก็บภาพบรรยากาศร้านคาเฟ่ริมทะเลมาฝากเพื่อนๆกันนะครับหาดแสงจันทร์ระยองนะครับนะแล้วก็จะมีร้านค้านะครับนะให้เพื่อนๆนะครับจิ้มจุ่มนะส้มตำนะครับอาหารตามสั่งเยอะแยะเลยนะครับนะ ร้านก็จะเป็นประดับไปด้วยโคมไฟประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวบางบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับบางบีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ